หลายคนก็จับตามองนะคะ แต่ว่าบรรยากาศนี่อึมครึมซะทีเดียวภูมิใจไทยกับกล้าธรรมได้ไงคะพี่โก้
ก็จะว่าอึมก็ไม่อึมนี่คุณพี่หนุ่มแกสืบค้นว่าเมื่อวานเขามีความเคลื่อนไหวกันตอนค่ำๆนะฮะ
ครับ
มีการเขาใช้คำว่าปิดซองน้ำเงินเขียวแดงเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีการนัดหารือกันที่สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย่านบางเขนนะฮะ
อ๋อ
ก็อยู่ข้างๆที่ทำการของพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละ
อืม
นะฮะอยู่ข้างๆ
นะฮะ
ใช่
ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะฮะ
ได้ข้อสรุปแล้วใช่ไหมฮะ
นะครับคือหลายคนบอกว่านะครับเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะฮะก่อนวันไหว้เนี่ยเขามีวันจ่าย
ฮะ
มีวันจ่ายมีวันไหว้แล้วก็มีวันเที่ยว
ครับ
นะฮะสถานการณ์ขณะนี้ของพรรคกล้าธรรมเหมือนเทศกาลตรุษจีนฮะมีวันจ่ายมีวันไหว้แล้วกำลังจะมีวันเที่ยวนะฮะพรรคกล้าธรรมนะครับวันนี้จะมีการประชุมพรรคนะฮะที่ทำการพรรคถามว่าอยู่ตรงไหนก็คือที่ทำการพรรคพลังประชารัฐเดิมนั่นแหละอยู่แถวๆสี่แยกประชานุกูลนะครับช่วงบ่ายๆนะครับแล้วก็แน่นอนฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคนะครับประกาศไว้ชัดเจนนะครับว่าจะลาพักร้อนยาวเลยนะครับแล้วก็นะฮะมอบหมายนะครับภารกิจทั้งหมดของพรรคเนี่ยให้กับหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคอย่างเป็นทางการแต่นะครับปรากฏว่าช่วงค่ำๆของเมื่อวานนะครับมีรายงานข่าวแจ้งมานะครับบอกว่ามีการพบกันของนะฮะผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับในการจะดึงพรรคโน้นพรรคนี้พรรคนั้นร่วมรัฐบาลและได้ข้อสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับบางข่าวรายงานลงไปในรายละเอียดเลยด้วยซ้ำนะครับว่า6เก้าอี้นะฮะซึ่งประกอบด้วย3ว่าการ3ช่วยนั้นนะครับจะมี3สาวนะฮะ3สาวของพรรคกล้าธรรมนะครับ
ครับ ครับ 3 บวก 3
อาจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับคุณปวีณาหงสกุลนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
เจนจีรารัตนเพียร
คุณเป็นรัตนเพียรนะฮะตามข่าวที่ผมได้รับนี่บอกว่าอาจจะคุณปวีณาหงสกุลนี่อาจจะต้องนะฮะทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะจำได้นะฮะมูลนิธิเจ๊ปิ๊กฮะมูลนิธิปวีณา
อาจารย์แหม่มนี่ไปกระทรวงอุดมศึกษา
ครับ นะครับมีข่าวในลักษณะแบบนั้นซึ่งก็แน่นอนฮะกรณี6เก้าอี้นั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าจุดน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่านะครับในการฟอร์มคณะรัฐมนตรีครั้งนี้จะไม่มีชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับนี่คือสิ่งที่ตกลงกันได้เมื่อวานนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องจับตาดูท่าทีของร้อยเอกธรรมนัสก่อนเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
ครับ แต่แกบอกการประชุมเสร็จแล้วก็จะไปเลยไม่ใช่เหรอ
แกจะไปเลยฮะ
แกอยากไปดูแสงสีเขียวปกติเรา
นะฮะ
อืม
เรียกแสงเหนือนะ
แสงเหนือค่ะ
เขาเรียกแสงเหนือล่าสุดนี่แกก็ให้สัมภาษณ์นะว่าแกเรียกแสงเหนือ
ออโรรา
อ๋อฮะ
นะครับแกบอกว่าใฝ่ฝันมานานนะฮะวางแผนไว้เป็นปี
ครับ
นะครับงานในกระทรวงเกษตรจะมอบหมายให้2ท่านฮะหลายคนอาจจะไม่คุ้นกันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรคุณอามินมะยูโซะซึ่งก็มีชื่อนะครับเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีของพรรคกล้าธรรมในการ ฟอร์มครม.หนู2ด้วยอีกท่านหนึ่งคือคุณนเรศ ธำรงทิพยคุณนะฮะอันนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งสองท่าน
ก็ไม่เคยคุ้นเหมือนกัน
ก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันนะฮะนี่เป็นแกนนำคนสำคัญ
เป็นผมไม่ยักรู้แกเป็นรัฐมนตรีช่วยอยู่เหรอ
ในพื้นที่จังหวัด เป็นรัฐมนตรีช่วยฮะเป็นแกนนำคนสำคัญในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของพรรคกล้าธรรม
อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็นะฮะฝ่าดง PM 2.5 เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองท่านเลยนะฮะอีกคนอยู่ทางเหนืออีกคนอยู่ทางใต้ฮะนราธิวาสกับเชียงใหม่
แต่ทีนี้มันมีอีกกระแสหนึ่งนะคุณพี่หนุ่มเขาบอกว่าทางแหล่งข่าวระดับสูงเขาโค้ดอย่างนี้นะ
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
แหล่งข่าวระดับสูงของพรรคภูมิใจไทยยืนยันว่าที่พูดมาทั้งหมดไม่เป็นความจริงสถานการณ์ตอนนี้ยังเหมือนเดิม
ครับ
หัวหน้าพรรคกล้าธรรมได้คุยกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วที่สงขลาก็คือที่งานพระราชพิธีเพลิงศพนะฮะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเข้ากรรมการบริหารวันนี้นะตามข้อตกลงคือ ทางนายกหนูอนุทินเนี่ยบอกกับอาจารย์แหม่มว่าทั้งหลายทั้งปวงรอโหวตนายกให้เสร็จก่อนค่อยมาคุยเรื่องโควต้ากระทรวงนะฮะเพราะว่าตัวเลขจำนวนสสจะเป็นตัวบ่งบอกกระทรวงนะฮะแล้วก็มีการพูดคุยกับบรรดาพรรคการเมืองต่างๆที่เราเห็นพาเหรดไปคุยทั้งหลายรวมทั้งเพื่อไทยด้วยเนี่ยว่า
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะสัดส่วนรัฐมนตรีจะคุยกันหลังโหวตนายกเสร็จสิ้นแล้วก็บอกว่าอันนี้จะถือว่าเป็นแพทเทิร์นใหม่ของการฟอร์มรัฐบาลที่ไม่เคยมีในประเทศไทย
ครับ
เว้ย
นะครับ
แต่ผมฟังอันนี้แล้วผมไม่ค่อย get ว่ะว่าแบบเอาแล้วจะโหวตนายกก่อนแล้วค่อยแบ่งโควต้า
ครับ
พรรคการเมืองอื่นเขาจะยอมเหรอื
ค อซึ่งโดยธรรมชาตินะฮะทางการเมืองไทยเนี่ยนะครับเขาจะมีความชัดเจนนะครับว่าใครจะร่วมรัฐบาลบ้างนะครับแล้วก็มีความชัดเจนไปถึงขนาดว่าจะได้รับการจัดสรรในสัดส่วนเท่านี้แต่ยังไม่ชัดเจนนะฮะลงไปว่าไอสัดส่วนที่จะได้รับการจัดสรรเนี่ยมันไปอยู่ที่กระทรวงไหนอย่างไร
ใช่ มันอาจจะนะต่อรองไปต่อรองมาสลับสับเปลี่ยนบ้าง
นะฮะ ครับ ใช่ครับ นะฮะ มันอาจจะมีนะฮะลักษณะหมูแลกกับแมวหรือหมูแลกกับอะไรก็สุดแท้แต่นะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติทางการเมืองมันจะมีสภาพแบบนั้น
ครับ
นะครับแล้วการเดินทางไปนะต่างประเทศของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณนะครับบอกว่ากระบวนการทั้งหมดของพรรคนะฮะก็เป็นไปตามครรลองก็คือนะฮะผู้ที่ทำหน้าที่ในการกำหนด ทางไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็อยู่ที่หัวหน้ากับเลขามันก็บอกเป็นนัยยะทางการเมืองบางอย่างได้อยู่เหมือนกันถามหน่อยฮะว่าคนจะเป็นรัฐมนตรีจะไปต่างประเทศทำไมขนาดนี้ยังนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่นะครับ
ที่แกลายาวด้วยนะที่แกสัมภาษณ์เนี่ยแก
อืม ค่ะ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าแกจะกลับเมื่อไหร่ใช่ไหม
นั่นน่ะสิฮะนะฮะเขาเรียกลาแบบประเภทไม่มีปลายปิดอะนะครับเผลอๆนะฮะมีเห็นแสงเหนืออาจจะ3 วันกลับก็ได้นะฮะไม่มีใครรู้เนี่ย
คือไปตอนนี้โทษนะฮะท่านผู้กองผมเข้าใจว่าแสงมันจะไม่มีแล้วฮะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะผมเห็นแสงเหนือเนี่ยมันก่อนหน้านี้
ครับ
เขาบอกมีแต่น้อย
มันอาจจะเหลือจางๆแล้ว
ใช่มีแต่น้อยแต่พอไปถึงเนี่ยสมมติถ้าไปนอร์เวย์ก็ต้องขับรถเข้าไปในแต่ละเมืองพี่ก็ใช้เวลาอย่างน้อย3วันอะหนูให้เลย3วัน
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
ค่ะ
นะครับอันนี้นะฮะ
อ่ะส่วนเมื่อวานก็มีทางผู้กองแกก็ให้สัมภาษณ์นะไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักหน่อยแล้วกันอ่ะ
อย่าเ
แบบ
อย่างนี้เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนี้นโยบายที่ชัดเจนของพรรคกล้าธรรมคือเรื่องปฏิรูปที่ดินเรื่องสปกเรื่องอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่กระทรวงเกษตรเนี่ยมันจะกระทบกับ เหมือนพรรคกล้าธรรมในการทำงานของพรรคกล้าธรรม
คือเพราะว่าเราเอาใจไปผูกว่าจะต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับถึงคิดมากแต่การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเป็นสถาบันของทางการเมืองที่เรียกว่าพรรคการเมืองเนี่ยเราสามารถขับเคลื่อนได้อยู่ตลอดเวลานะครับผมอยู่รัฐบาลในช่วงระยะเวลา8 ปีที่ผ่านมาผมก็เคยเป็นฝ่ายค้านมา และทำได้ดีด้วยนะ
แต่ว่าผู้กองมองว่าถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลถ้าเป็นฝ่ายค้านการทำงานของพรรคกล้าธรรมก็จะไม่มีปัญหาจะไม่สะดุดใช่ไหมคะ
คือการ สิ่งสำคัญการเป็นนักการเมืองเนี่ยความสำเร็จอยู่ที่การเลือกตั้ง เมื่อการเลือกตั้งเนี่ยครับเราวางเป้าไว้เท่าไหร่เราได้เท่านั้นเนี่ยผมพูดเสมอว่าผมขอเป็นส่วนหนึ่ง 10% หรือ 15% ของคนฐานรากในการที่ขับเคลื่อนให้พี่น้องสสเข้าไปพูดในสภาผมเน้นเสมอนะถ้ามีโอกาสรัฐบาลก็จะนำสิ่งที่ตัวเองหาเสียงนะครับรับปากพี่น้องประชาชนไว้ในการนำนโยบายขับเคลื่อนเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเราไม่สามารถอยู่ในร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลได้เนี่ย นะครับเราก็ขับเคลื่อนโดยใช้สภาเราก็มีการบริการต่างๆในการขับเคลื่อนโดยปกติในการลงพื้นที่นะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยมันทำได้หลายอย่างนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในรัฐบาลอันนี้หมายความสมมุตินะครับ
สมมติค่ะ
เดี๋ยวพวกพี่น้องจะไปตีความว่าเตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านอีก
ค่ะว่า ค่ะ
นะครับดังนั้นวันๆตื่นเช้ามาเปิดดูโทรศัพท์ก็มีแต่นู่นแต่นี่3 กระทรวง4 กระทรวงซึ่งเราไม่เคยคุยนะอย่าไปเอาข่าวไปตีกัน ผมไม่ทราบว่าท่านเอาแหล่งข่าวจากไหนแต่สำหรับผมแล้วไม่มี
แกบอกว่าตอนนี้ใจแกเนี่ยสมองแกเนี่ยอยู่กับแสงสีเขียวแกอยากไปดูแสงสีเขียว
ค่ะ อืมอยาก
ครับ
นะและข่าวก็ถามบอกว่าแล้วเนี่ย
ดูแสงเหนือ
พอพูดถึงเรื่องสัญญาณโทรศัพท์เปิดตลอดเวลาเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่านักข่าวก็เลยถามว่าแล้วเดี๋ยวตอนไปเที่ยวเนี่ยยังไงแกบอกว่าเดี๋ยวประชุมเสร็จปิดโทรศัพท์แล้วนะฮะแล้วก็คือมันต้องไปใช้แกไม่โรมมิ่งอ่ะแก
ครับ
ค่ะ
ปิดเลยแล้วเดี๋ยวแกไปหาเบอร์ใหม่คุย ที่นู่นมั้งนะฮะ แล้วก็เรื่องของการพูดคุยนักข่าวถามบอกว่าจะคุยกับคุณอนุทินก่อนเดินทางไปหรือเปล่านะฮะร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ามันโทรคุยกันมันไม่เหมือนเห็นหน้ากันแต่
อืม
ครับ
เมื่อวานคงเห็นหน้ากันแล้วเนาะ
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเข้าใจว่าน่าจะเห็นหน้ากันเป็นที่เรียบร้อย
ฮะ
นะครับการเมืองณขณะนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวนะครับรอความชัดเจนจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับซึ่ง
แล้วเมื่อวานแกก็ทิ้งท้ายหน่อยๆนะว่าแกกังวลเรื่องไอ้ผลการนับคะแนนเนี่ยผู้กองธรรมนัสเนี่ยแล้วแกก็บอกว่าเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้ามันวุ่นวายขึ้นมาแล้วเกิดเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยมันก็น่าหวาดเสียวอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับนะฮะแกบอกว่าแกมีทีมกฎหมายนะดูกันแล้วอะไรกันแล้วนะฮะเสียวไส้อะใช้คำนี้ทำนองแบบนั้นนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้นะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะท่านจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไรเพราะกระบวนการนี้มันยังไม่ไปศาลนะฮะมันยังอยู่ในส่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งมี ซึ่งกกต.จะต้องชี้แจงภายในระยะเวลา7วันนะฮะนี่ก็ผ่านมา2วันละ
ครับ
นะฮะผมเข้าใจว่าเหตุหนึ่งที่กกต.ไม่แถลงข่าวเพราะกลัวสื่อจะซักเรื่องนี้แหละนะฮะตกลงให้ข้อมูลกับทางผู้ตรวจการแผ่นดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังนะฮะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
ส่วนทางด้านปีกของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาแล้วเหมือนกันนะฮะว่าจะมีโควต้าทั้งหมดเนี่ย19 ที่นั่ง
ครับ
ที่ชัดเจนแล้วก็คนนอกเดิมก็จะมีอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโนรองรัฐมนตรีคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศซุปเปอร์จีสุปจีสุธรรมพันธ์รองรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
แล้วก็ หมอเอกนะเอกนิติทัณฑ์ประภาสรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็มีชื่อคนนอกคนอื่นที่อาจจะเข้ามานะก็มีชื่อคุณปรีดีดาวฉาย
ครับ โอ้โห
ที่จะมานั่งกระทรวงพลังงานแทนคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลที่ไม่ไปต่อแล้วก็พลโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มีแนวโน้มจะไม่ไปต่อเหมือนกันนะฮะก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีใครมาแทนแล้วก็ที่เหลือก็พรรคภูมิใจไทยก็ต้องไปไกล่เกลี่ยกันเองภายในนะฮะ
นะครับ นะฮะ นะครับพูดถึงคุณปรีดีดาวฉายนะครับ 3-4 วันก่อนมีข่าวคุณปรีดีแกลาออกนะฮะจากPTT
ใช่ใช่
Global Chemical นะฮะคุณปรีดีนี่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
แวบหนึ่งแวบหนึ่ง
ใช้ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง 25 วันเขาว่ากันว่านะฮะธนบัตรนะฮะที่มีลายเซ็นคุณปรีดีในวงการนักเล่นธนบัตรเนี่ยนะฮะ
<laughs> หาเป็นของ
หากันให้ควักเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า
หายาก แกได้เซ็นเหรอ
ผมเข้าใจว่าได้เซ็นนะฮะผมเข้าใจว่าได้เซ็นทันทีที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยลายเซ็นนี้จะถูกนะฮะนำไปอยู่ในธนบัตรทันทีเขาบอกว่าเป็นของหายากชนิดที่เรียกว่ายากมากๆเลยทีเดียวนะฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อครับครับส่วนท่านอื่นๆที่เป็นในส่วนของนักการเมืองเนี่ยนะในพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ตามข่าวคุณอนุทินก็คงจะควบมหาดไทย
อืม
ครับ
นะแล้วก็คุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็น่าจะยังอยู่รัฐมนตรีคมนาคมคุณพลดอนก็อยู่ประจำสำนักนายกนะแล้วก็คุณชัยชนกชิดชอบก็จะไปนั่งกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจสังคมเหมือนเดิมส่วนคุณซาบินาเนี่ย
ค่ะ อืม DE ค่ะ
อาจจะไปกระทรวงท่องเที่ยวหรืออยู่ที่เดิมคือกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
ส่วนคุณสุชาติเนี่ยนะฮะก็บอกว่ายังไงก็คงจะนั่ง
ติดโผ
กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งฮะแต่ไม่ใช่แรงงานนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวไม่หล่อฮะ
โอ้นะครับ
ก็เดี๋ยวเป็นเป้าน้องน้ำแข็ง
น้องน้องไอซ์
นะครับหรืออาจจะไปกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า
ฮะ
นะฮะก็จะไปแก้ปัญหาช้างนะฮะคนกับช้าง
ฮะ ส่วนเพื่อไทยเนี่ย
ช้างกับป่า ครับ
เห็นว่าได้8นะก็จะ
ค่ะ
ครับ
อาจจะได้กระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมกระทรวงแรงงานนะแต่ว่ามีกระแสข่าวว่าดร.เชนจะไม่มา
อืม
นะครับเพราะว่าแกก็ประกาศไว้ตั้งแต่การรณรงค์หาเสียงนะครับตำแหน่งนะฮะที่นายกเท่านั้นนะครับตำแหน่งอื่นไม่ปรารถนานะครับนี่สำหรับคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับ
นายกเท่านั้น